ช่วงนี้เพื่อนๆหลายคนคงกำลังคิดหนักเรื่องการเลือกคณะกันอยู่ใช่ไหมล่ะคะ และประเด็นสำคัญที่ทำให้เครียดมากที่สุดก็หนีไม่พ้นเรื่องของกลัวแอคไม่ติดนั่นเอง วันนี้ช่วงห้องแนะแนวของเราจึงขอเป็นเพื่อนรู้ใจ พาไปพบกับคำแนะนำและข้อคิดดีๆจากพี่ลาเต้แห่งเว็บเด็กดี ดอท คอม กันค่ะ
คือเลือกคณะจะเลือกได้สี่อันดับนะครับก็ได้ทั้งสี่มหาวิทยาลัยแล้วก็สี่คณะเลยน้องๆเนี่ยจะต้องเลือกคณะในช่วงเดือนเมษายนก็จำไว้ว่าทุกๆสงกรานต์ของทุกปีเนี่ยเด็กม หกจะต้องไปเลือกคณะในช่วงนั้นแล้วคณะเนี่ยเวลาเราเลือกเราก็ต้องเอาคะแนนไปยื่นนะฮะถ้าคะแนนเรามากพอเราก็สามารถเลือกได้ทุกคณะเลยดังนั้นเราก็ต้องทำคะแนนให้สูงๆไว้ก่อนแต่คะแนนที่เราเอาไปยื่นเนี่ยมันเอามาจากไหนก็คือเอามาจากคะแนนมันจะแบ่งออกเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แรกเนี่ยเป็นคะแนนที่ได้จากเกรดเฉลี่ยนะฮะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถัดมาเป็นคะแนน โอเน็ต โอเน็ต ที่เขาสอบกันหกวิชานะฮะแล้วก็คราวนี้เหลืออีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หลังเนี่ยก็เป็นจาก แกด แพท อ่าพอเราตั้งแต่เราขึ้นม หก เราก็จะได้คะแนนทุกอย่างครบทั้ง โอเน็ต แกด แพท แล้วก็เกรดเฉลี่ยก็เอามาบวกกันคูณกันตามสูตรของเขานะฮะทางทปอเนี่ยเขาจะมีเว็บไซต์ให้เราเอาคะแนนไปใส่แล้วก็คะแนนของเรามันก็จะออกมาเป็นฐาน สามหมื่น ที่เว็บเด็กดีก็มีนะครับเป็นโปรแกรมคำนวณคะแนนก็ใส่แล้วก็ได้คะแนนฐาน สามหมื่น ออกมาเราก็เอาคะแนนฐาน สามหมื่น เนี่ยไปยื่นให้กับทปอตอนสงกรานต์เขาก็จะพิจารณาดูว่าเออคะแนนของเราเนี่ยเหมาะกับคณะไหนหรือว่าเออสามารถเข้าไปแข่งขันกับคณะไหนได้บ้างก็เลือกได้สี่อันดับ เด็กม หก ก็จะเลือกได้ครั้งหนึ่งในชีวิตเด็กม หก ดังนั้นสี่อันดับก็ขอให้เลือกให้เต็มที่ที่สุดอันดับหนึ่งเนี่ยพี่ลาเต้แนะนำไปเลยว่าให้เลือกตามความฝันถ้าน้องอยากเป็นแอร์โฮสเตสอยากเป็นนักทูตอยากเป็นทนายความอะไรก็เลือกไปเลยโดยคะแนนเนี่ยก็ อาจจะเป็นประเด็นรองแต่ความฝันเนี่ยเป็นประเด็นหลักคือเดินตามความฝันตามให้จริงใจกับหัวใจตัวเองไว้ก่อนส่วนอันดับสองกับอันดับสามเนี่ยก็ดูเป็นคณะที่คะแนนเราพอได้อันดับสี่เนี่ยถือว่าสำคัญมากเพราะว่าเป็นอันดับสุดท้ายถ้าน้องๆหลุดจากอันดับสี่เนี่ยน้องๆก็จะขึ้นชื่อว่าเป็นเด็กที่แอดมิชชั่นไม่ติดทันทีดังนั้นอันดับสี่ก็อาจจะต้องเผื่อคะแนนไว้พอสมควรซึ่งเผื่อคะแนนเนี่ยเราจะเผื่อจากคะแนนย้อนหลังต่ำสุดของปีก่อนๆนะฮะสมมติปีนี้เป็นปีห้าสี่นะครับเราก็ต้องดูคะแนนต่ำสุดของปีห้าสาม ห้าสอง ห้าหนึ่งว่าต่ำสุดของเขาเนี่ยอยู่ที่ระดับไหนสมมติพี่ลาเต้อยากเข้าอักษรจุฬานะครับตอนนี้คะแนนฐาน สามหมื่น พี่ลาเต้มีอยู่ สองหมื่นสองพัน นะฮะแต่พอไปดูคะแนนต่ำสุดของปีก่อนๆเขามีอยู่ สองหมื่นหนึ่งพัน อ่าดังนั้นพี่ลาเต้ก็น่าจะมีสิทธิ์ในคณะนั้นอยู่ในระดับหนึ่งนะฮะดังนั้นอันดับสี่เนี่ยเราก็ต้องเผื่อให้ช่องคะแนนมันมากๆถ้าเปรียบเป็นเปอร์เซ็นต์ก็น่าจะประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะในคะแนนฐาน สามหมื่น ก็น่าจะเหนียวนะฮะไม่น่าจะหลุดอันดับสี่ได้ครับ ถามมาเยอะมากว่าคืออันดับหนึ่งพี่หนูควรจะเลือกตามคณะที่หนูอยากเรียนจริงๆหรือเอาคณะที่คะแนนถึงนะครับเพราะบางคนเนี่ยคือ admission ติดถ้าติดอันดับหนึ่งมันจะดูเท่กว่าอันดับอื่นๆใช่ไหมฮะแต่พี่ลาเต้อยากแนะนำเลยว่าอันดับหนึ่งเนี่ยให้เลือกตามคณะที่เราชอบเพราะในหลายๆปีที่ผ่านมาเนี่ยมีน้องๆหลายคนที่เลือกคณะตามคะแนนแล้วปรากฏติดโอกาสโชคดีมันติดจริงๆปรากฏดันติดอันดับหนึ่งซึ่งเป็นคณะที่เราเรียงตามคะแนนแต่ไม่ได้เป็นคณะที่เราอยากเรียนจริงๆนะฮะซึ่งผลสุดท้ายน้องคนนั้นก็อาจจะต้องซิ่วออกมาหรือเปล่าก็เป็นได้ดังนั้นอันดับหนึ่งเนี่ยอยากเรียนคณะไหนก็เลือกไปเลยตามฝันไปเลยเพราะว่าถ้าได้จริงๆเนี่ยมันคุ้มค่ามากและถ้าถามว่ามันมีจริงไหมมีจริงเพราะว่าปีก่อนๆเนี่ยบางคนคะแนนขาด สองพัน สามพัน ซึ่ง สองพัน สามพัน เนี่ยคนเดียวมันก็อาจจะดูน้อยใช่ไหมแต่ถ้าไปแข่งกับหลายๆคนเนี่ยมันดูเยอะมากแต่เขาก็ติดเข้ามาได้ ดังนั้นก็สนับสนุนอันดับหนึ่งก็คือตามฝันนะฮะสองกับสามก็เน้นฝันบ้างคะแนนรองบ้างนะฮะส่วนอันดับสี่ให้เน้นคะแนนเป็นหลักเลยต้องเผื่อไว้เยอะๆนะครับจะได้ไม่หลุดครับ อย่างชื่อเสียงมหาวิทยาลัยเนี่ยจะพูดกันถึงเยอะมากน้องๆบางคนก็อีเมลมาถามว่าพี่คือหนูติดมแห่งหนึ่งอะพี่แต่พอไปบอกอาจารย์บอกเพื่อนแล้วหลายคนก็ถามอยู่ สี่ห้ารอบว่ามันมไหนมันมันมีในประเทศไทยด้วยเหรอมนี้ซึ่งถ้าเราเข้าไปติดในมนั้นแล้วเพื่อนๆกับอาจารย์พูดแบบนี้เราก็เริ่มใจฝ่อแต่เราก็ต้องยอมรับว่าเราจะเข้าไปเป็นผู้บุกเบิกหรือเปล่านะครับเพราะว่าแต่ละมหาลัยเนี่ยจะมีชื่อเสียงได้ก็เป็นเพราะว่าศิษย์เก่าศิษย์ปัจจุบันเออน้องๆที่เข้าไปเนี่ยคุณอาจจะเป็นตัวที่แบบว่าเปรี้ยวมากทำให้มหาลัยคุณมีชื่อเสียงก็ได้อ่าอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องสังคมก็ต้องดูนิดนึงว่าเออแต่ละมหาลัยมีวัฒนธรรมมีเขาเรียกว่าอะไรนะฮะสังคมรุ่นพี่รุ่นน้องยังไง นะฮะอย่างบางที่เขาก็จะมีประเพณีรับน้องที่แบบดูสวยงามแบบเฮ้ยเรายังอยากเข้าไปร่วมด้วยแต่บางที่ก็ดูแบบเออดูแบบโหดร้ายเกินไปหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องดูด้วยสังคมและอีกอย่างคือการเลือกคณะไม่ว่าจะเป็นคณะไหนเนี่ยพี่ลาเต้เชื่อว่าน้องๆจะต้องมีเขาเรียกอะไรมีเซนส์อยู่ในหัวตัวเองอยู่แล้วล่ะคือทุกคนเนี่ยจะต้องรู้ว่า ตัวเองชอบหรือไม่ชอบอะไรเหมือนเราดูหนังถ้าสมมุติเราไม่ชอบเกี่ยวกับคำนวณเนี่ยเราคงไม่ดูหนังแนววิทยาศาสตร์แน่นอนดังนั้นเลือกคณะเนี่ยชอบแบบไหนก็ไปทางนั้นนะฮะ ประเด็นหลักๆคือเอาให้มีความสุขแล้วก็สี่ปีที่เข้าไปเรียนในมหาลัยเนี่ย ไม่ซิ่วเรื่องชื่อเสียงของสถาบันโอเคก็อยู่ในระดับหนึ่งนะแต่ไม่ต้องให้มันเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าชื่อเสียงไม่สามารถทำให้คุณมีความสุขกับมหาลัยได้นอกจากตัวคุณเองที่เข้าไปเรียนแล้วเรียนให้จบเอาใบปริญญาบัตรไปฝากพ่อแม่นี่แหละคือความสุขมากในการเลือกคณะครับอยากให้น้องๆพยายามให้เต็มที่ติดหรือไม่ติดเนี่ยมันเป็นเรื่องของอนาคตพยายามทำให้เต็มที่สี่อันดับเนี่ยมันมีเทคนิคในการเลือกถ้าน้องๆเลือกดีเนี่ยมันต้องติดสักอันดับพ่อแม่ได้ภูมิใจแน่นอนสำหรับการเลือกคณะของลูกคนนี้นะครับก็ขอให้น้องๆทุกคนโชคดีมีความสุขกับแอดมิชชั่นแล้วก็สอบติดคณะในฝันทุกคน